สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 606 วันที่2เฮา ยังก็ สายเติมน้อย นี่ เติมน้อย เติมทีละน้อย <laughs> ทำไมเติมน้อยเติมทีละน้อย เติมไปเติมมามันก็สิหลายเองนะ เติมทีละน้อย วันนี้เฮากะเบิดแล้วหมดทุกอย่างอัดจนสุด วันนี้เราก็ตอนเที่ยงเฮาจบที่อันดับที่15เนาะ พลัง 80,000 นี่ 80,844 อยู่อันดับที่15ของฟ้าเต็มเกียรติ เอ้าอันนี้มันได้ใส่ให้ตัวนี้เนาะ โอ้ตั้งหลาย ของฟ้าป้องกัน เมื่อ แยกกัน ซุ่มป้องกันออกก่อน ใช่ละ ไปเบิดแล้วบ่ หมดแล้ว โอเค ดาเมจขี้ว่ะ บ่ได้เอานี่ละประมาณนี้ละ 83,000 ห่วย มันสิบ่ได้นั่นล่ะบ่ มันสิบ่ไอ้หยังเกาะ ขึ้นแล้วบ่ อันดับที่13ของเซิร์ฟนั่นว่าแล้ววะ 84,000 85,000 85,000 อันนี้พอดีเลยวะ เดี๋ยว รับเล็กรับน้อยไปก่อน ชู 83,000 บ่ไปไกลปานใด แต่ว่าเฮากับพันใด หยังเนาะเบิ่งของเฮาตาเขาก็บ่อัพเด้ข้อยสิอัพตัวที่ว่าสิได้ใช้ในอนาคต1ทัด2จีนอต3งูที่ว่าอัพตานี่ ใต้ดินนี่ก็บ่ใช้ ดาร์กชายก็บ่ใช้ อันนี้หวานนี่ก็สิได้ย่อยคือกันหวานก็เลย ก็สิได้ทาเป็นตัวอื่น ทา ฟาร์มไปเรื่อยๆกัน เราสิได้ใส่ตัวอื่น เฮาก็เบิดทุกอย่างเนาะมื้อนี้เฮาซื้อ เอ้ย252เทื่อ พลังงานเฮาเน้นเฮาสิเก็บเฮาสิ โอ้ยมันฮอดแล้วตั่วนี่ ว่ามันบ่ทันได้ฮอดฮอดแล้ว เดี๋ยวฟาร์มก่อน เฮาสิจบเวลที่เจ็บ จบ37บ่ได้มื้อนี้ พลังงานบ่พอ เบิ่งก่อน จบ36 1,100อันนี้ครบแล้วเกินไปแล้ว พลังงานที่หักใช้ เต็มแล้วอันนี้ ที่เหลือก็บ่ซื้อเพิ่มแล้วไปเฮา เข้าไปฟาร์มของ มาเบิ่ง นี่โอแม่นนี่เนาะ กิจกรรมแล้วก็เปิดไปแล้ว150ใบ อีก5มื้อกับ70ใบก็สิบ่ได้อยู่บ่ สิบ่สูสีได้อยู่บ่5มื้อ70ใบ เราก็สิเก็บดองไปทีละหน่อยเอาทีละหน่อย ก็สิได้อยู่ดอก ก็สิพยายามให้มันฮอดล่ะวะ พูดถึงก็เดะ เจ้าข้อปูปลอมไว้ถ้าผ่านด่านนี่นะ ไผผู้ใดห้าว ไอ้คนห้าวนี่ใส่นี่โย35ห้าวขนาด 72,000พลัง205ความเร็ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งความเร็วค่อยก่อน128 117ดำมาดำคือเร็วแท้วะ อ๋อมีความเร็วตรงนี้เนาะ HP ความเร็วอยู่ไสวะ โอ้บ่มีอะเนาะบ่มี HP ความเร็วเนาะ G นอต มาเราสิตบคนเราก็ต้องใส่ตัวที่จะไปตบคน ใส่ตัวที่จะไปตบคนแล้ว ใส่ตัวนี้ไป ใส่ข้อนี้ก็ได้ข้อจีนัด มาบัดนี้ ถึงเวลาตบเจ้าแล้วไอ้หนุ่ม ห้าวห้าว ตอนหันเฮาบ่ได้ฟาร์มเด้ป๋องม่วงเฮามีเลย500 600กว่าพู้นเนาะ มา ชุเข้าไปบูตขึ้นมา มุกมิง ฟุบ มา เคลื่อนหินทำลายฟ้า ฟึบ เปิดก่อนอยู่ดี ตูมเข้าไป 190,000 โชะ เรียบร้อย นี่เข้าไป ห่าเอ้ย บ่ได้ตี <laughs> ชุชุเข้าไปเรียบร้อย ตีธรรมดา ระเบิด โอ้โห ระเบิดปืนจักรกลบัดนี้ ยัดหน้าขึ้นมา ฟิว ตูม 160,000 โอ้โห เกือบตาย บ่เป็นหยัง โอ้โห หมูเมงบ่ได้บูทเลย ไป เคลื่อนหินทำลายฟ้า ตูมเข้าไป ระเบิดเรียบร้อย ใบคิวไอ้หนุ่ม 35 61,000 มันมีทัด มันเล่นม่วนเด้ มีทัด มา จะคนดูล่ะ ความเร็วเป็นของปีศาจ นั่นแหละ มา นี่แหละ ทัตสึมากิ ไก่จัง บูทขึ้นมา เคลื่อนหินทำลายฟ้า จุ๊บ ตูมเข้าไป 200,000 โอ้โห สะท้อน โอ้ เฮ็ดดวงมาดีแท้วะ สะท้อน สะท้อนเทื่อเดียวตายเลย ชุเข้าไป สตัน สะท้อนอีก ชุชุเข้าไป เอ้ย ปั่นดวงว่ะ เฮาบ่ได้ปั่นบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาต้องเล่นฮีโร่ปีศาจอีกอยู่ เฮาต้องปั่นหน้ากากหวานก่อน ฮีโร่ปีศาจนี่ เฮาสิมาเอาของบ่แม่นหยังดอก 7 มื้อเฮาสิมาเอาของนี่ ใส่ละ ด่านที่ 10 เอาหิน หินพัฒนาปีศาจ ได้หิน อันนี้ฮีโร่ หินพัฒนาฮีโร่หนึ่งอัน รางวัล ตัวดาบ เอ้ย ตัวอาวุธอันหนึ่ง ขั้นต่ำๆ เด้ เฮาก็เล่นต้อง เฮาต้องเล่นให้มันฮอดด่านสูงๆ เฮาก็สิได้ของดีๆ มา ประมาณนี้ละมั้งมื้อนี้ ได้ส่ำนี้ละ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับวันที่ 2 สายเติมน้อยเซิร์ฟเวอร์ 606 เติมทีละน้อย ไปแล้วครับ